ได้กินแล้วนะคะ ต้มอึ่งพี่น้องค่ะต้มอึ่งจ้า อยู่กรุงเทพก็ได้กินอยู่เด้เพื่อนๆต้มอึ่งค่ะ ต้มอึ่งจ้า เพลงใด อึ่งเผาอึ่งโตใหญ่ๆไข่เต็มท้องพี่น้องค่ะ ต้มอึ่งนี่ต้มโดนๆพี่น้อง เพราะว่าเขาจะเปื่อยยากสักนิดนึงนะคะ ได้กินแล้วจ้า1 ปีมีครั้งเดียวค่ะ อึ่งธรรมชาติค่ะ แต่ว่าซุมื้อนี้ บ้านเฮากันหันมาเลี้ยงกบเลี้ยงอึ่งเป็นรายได้เสริมกันจ้า แต่ว่าอันนี้เป็นอึ่งตามธรรมชาติค่ะฝนตกเพิ่นก็เลยไป ไต่มาแต่ว่าเราไม่ได้ไปไต่ได้พี่น้องเขาไปซื้อเอา <laughs> ไปซื้อมาค่ะ ได้กินแล้วค่ะ1 ปีมีครั้งเดียวจ้า กิน น้ำเพิ่นก้อนพี่น้องดีใจหลายอึ่งเผาไข่เต็มท้องเลยจ้าเดือดปุดๆเลย มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อว้าว